น้อง FC ครับ คลิปนี้เรามาดูอีกหนึ่งปัญหาที่เราบอกมาว่าถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วรถไม่มีน้ำมันเครื่องนะครับ และก็อีกหนึ่งปัญหาของอาการน้ำมันเครื่องเกินนะครับ พี่น้อง FC สาเหตุมันเกิดมาจากสิ่งนี้นะครับ นี่มันจะมีลูกยางบางตัวที่มันฉีกขาดออกมาจากภายในตัวเครื่อง มาอุดท่อทางเดินน้ำมันเครื่อง มาอุดรูถ่ายน้ำมันเครื่องนะ อันนี้เราได้จับปีนท้องหงายท้องมาแล้ว มันก็เลยหลุดออกนะ จริงๆ แล้วเวลาที่เครื่องตั้งอยู่ในตำแหน่งปกติ ไอ้ยางตัวเนี้ยนะ มันก็จะมาอุดทางไหลของน้ำมันเครื่อง ทำให้น้ำมันเครื่องของเราถ่ายไม่ออก พอน้ำมันเครื่องถ่ายไม่ออก ไม่มีน้ำมันเครื่อง ท่านก็ไปเติมเพิ่มนะครับ ทำให้เกิดอาการน้ำมันเครื่องมันเกินนั่นเองนะครับ พี่น้อง FC ดังนั้น การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องท่านก็ต้องทำการวัดด้วย ไม่ใช่ว่าเติมลงเพียงอย่างเดียวนะครับ มันอาจจะทำให้เกินแล้วขึ้นกองอากาศ หรือว่าอาจจะทำให้ซีลแตกรั่วได้นะครับ